สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเหรียญคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำบนมือถือได้เลยนะจะเป็น Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำเงินได้ใครที่กำลังมองหาช่องทางในการทำเหรียญคริปโตฟรีดูได้ในคลิปนี้เลยเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการถอนเงินให้ด้วยในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินคริปโตกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินคริปโตฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับในการทำเงินคริปโตตรงนี้เนี่ยเราทำบนมือถือได้เลยจะเป็น Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำเงินได้กระเป๋าที่เราจะต้องใช้ในการรับเงินเนี่ยไม่ได้จำกัดกระเป๋าเนาะเรามีกระเป๋าไหนนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้เลยจะเป็น Bitkub SatangPro Binance บิทาซซ่า FaucetPay เราสามารถเลือกใช้ได้ยกตัวอย่างเป็นกระเป๋า Bitkub และการที่ผมเปิดอยู่ณตอนนี้นะครับที่ผมใช้ในการรับเหรียญ Bitcoin หรือว่าเหรียญคริปโตต่างๆเข้ามายังกระเป๋าแล้วก็ทำการขายเป็นเงินบาทโอนเงินเข้าธนาคารไทยจากกระเป๋า Bitkub นี่เองนะครับใครที่ต้องการสมัครกระเป๋า Bitkub ลองไปค้นหาวิธีการสมัครใน YouTube ได้เลยมีคลิปสอนค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับช่องทางที่ผมใช้ในการทำเงินคริปโตฟรีเนี่ยผมทำจากเว็บไซต์นี้เลยมีชื่อว่า คอยเพยู ดอท คอม เราจะใช้งานผ่าน Android iOS หรือว่าบนคอมก็ได้นะในส่วนของ Google หรือว่าเว็บไซต์นะครับตัวนี้เนี่ยไม่ต้องลงทุนทำเงินฟรีถอนเงินได้จริงทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมจะแนะนำทุกเมนูเลยนะครับเมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับลิงก์สมัครอยู่ตรงคอมเมนต์นะพร้อมกับวิธีการสมัครไว้ให้นะพอเราสมัครเสร็จนะครับให้เรามากดที่ประวัติโดยย่อนะครับเมนูรองสุดท้ายนะแล้วก็กดเข้าไปที่กระเป๋าสตางค์ตรงรูปดินสอนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการเพิ่มนะครับในส่วนของลิงก์กระเป๋าของเหรียญแต่ละเหรียญที่เราต้องการถอนได้เลยเราจะทำการถอนเหรียญอะไรเราก็ทำการเพิ่มลงไปนะครับผมได้ทำการเพิ่มไว้เกือบทั้งหมดและเหรียญที่ผมต้องการถอนเนาะอย่างเช่น Dogecoin เนี่ยผมเพิ่มที่อยู่ไว้แล้วนะเราจะใช้กระเป๋าไหนในการรับเหรียญไหนเราก็ไปเอาจากกระเป๋านั้นมาใส่ในส่วนของเหรียญคริปโตที่เราต้องการแค่นั้นเลยง่ายๆนะครับต่อมาการใช้งานนะครับเรามาดูที่แผงควบคุมเมนูที่หนึ่งเมนูที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการถอนเงินนะครับตรงยอดหน่วยซาโตชิหรือว่าเราจะเรียกเป็นคะแนนก็ได้ในการถอนเงินเนี่ยเราก็เลือกเหรียญที่เราต้องการนะครับหรือว่าเหรียญที่เราเพิ่มที่อยู่กระเป๋าไว้นะอย่างเช่นผมเพิ่ม Dogecoin ไว้เนี่ยผมก็เลือกเป็น Dogecoin ขั้นต่ำในการถอนเหรียญคริปโตอย่างน้อยสักประมาณ สองถึงสามพัน คะแนนขึ้นไปแล้วกันเนาะอันนี้ สองพัน คะแนนในการถอนขั้นต่ำนะผมมีประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คะแนนนะครับก็จะได้เหรียญ Dogecoin เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสามห้า Dogecoin นะครับผมราคา Dogecoin ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูในราคาตลาดนะครับ สองจุดสาม บาทต่อหนึ่ง Dogecoin เราสามารถถอนในราคานี้ได้นะเพราะว่าราคาเนี่ยมันบวกขึ้นมาที่ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้าที่ผมขายไปเนี่ยผมขายไปที่ สอง จุดหนึ่ง นะครับ สองจุดหนึ่ง เท่านั้นนะ อันนี้คือการถอนนะผมยังไม่ถอนแล้วกัน เมนูที่สองนะครับก็จะเป็นการดูโฆษณานะครับในการคลิกเว็บไซต์โฆษณา ในการคลิกเนี่ยมีทั้งหมดสามช่องทางนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตรงด้านซ้ายมือตรงนี้ วิธีการคลิกนะครับก็ให้เรากดไปที่ลิงก์นะครับที่เป็นตัวหนังสือสีฟ้านะกดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีเวลานับถอยหลังในส่วนของหน้าเว็บไซต์ ในส่วนของ CoinPayU ถ้าเราดูเวลาครบนะครับหรือว่าคำนวณเวลาครบแล้วเนี่ยเราก็กากบาทปิดไปได้เลยนะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นกระเป๋านะครับในการรับเหรียญคริปโตเหมือนกันเนาะไม่แน่ใจไม่เคยใช้เหมือนกันสลับกระเป๋านี้นะจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากากบาทปิดไปได้เลย และเราก็จะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้ด้านขวามือตรงนี้เลยนะครับอันนี้คืออันแรกนะโฆษณาแบบหน้าต่างก็ทำเหมือนกันเลย ต่อไปเป็นโฆษณาแบบบทความ แบบบทความเนี่ยเราก็สามารถกดเข้าไปดูบทความได้ในการรับคะแนนนะครับทำไม่ยากนะต่อมาก็จะเป็นข้อเสนอนะครับสำหรับข้อเสนอตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจนะเป็นเว็บไซต์แบบสำรวจมี ซี พี เอ็กซ์ BitLab Profit นะครับก็ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะสำหรับการทำแบบสำรวจตรงนี้ แล้วก็ตรงด้านบนตรงนี้เนี่ยมีในส่วนของ Leaderboard นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อวัน การติดอันดับ Leaderboard ตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับเงินดอลลาร์ด้วยนะรวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อวันที่เขาแจก อันดับหนึ่งรับไปเลยห้าสิบ ดอลลาร์ อันดับสอง ยี่สิบ อันดับสามสิบนะครับแล้วก็เรียงลงไปสี่ถึงอันดับหนึ่งร้อยหรือเปล่านะครับตามที่เขากำหนดไว้นะนี่ครับตามนี้เลยถ้าเราติดอันดับเราก็จะได้รับเป็นเงินดอลลาร์เข้ามานะครับมันก็จะแปลงค่าเป็นคะแนนให้เราแล้วเราก็ไปทำการถอนนะครับนี่คือการจัดอันดับนะต่อมาเป็นก๊อกน้ำนะครับก๊อกน้ำตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกดเคลมเหรียญฟรีนะครับในส่วนของเหรียญคริปโตจะกดได้ทุกๆหกสิบนาที วิธีการกดนะครับเราก็กดเคลมด้านล่างได้เลยนะครับกดเคลมนะเนี่ยมีคำว่า claim now แล้วก็กดเข้าไปแล้วเราก็กด claim now ตรงนี้ได้เลยนะครับในการกดนะครับกดตามขั้นตอนได้นะทำไม่ยากนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีการทำแบบสำรวจเพิ่มเติมด้วยนะพอเรากดเหรียญมาแล้วเนี่ยเหรียญของเราเนี่ยมันจะขึ้นตรงคำว่า balance ตรงนี้นะครับวิธีการถอนนะครับเราต้องกด swap ตรงนี้ก่อนนะกดแลกเปลี่ยนเหรียญนะครับให้มันเป็นเหรียญบิตคอยน์อย่างเช่นผมจะเปลี่ยน Dogecoin เนี่ยให้เป็นบิตคอยน์ด้านขวามือเนี่ยขั้นต่ำก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด นะผมมี ศูนย์จุดห้า ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะเราจะต้องมีตามขั้นต่ำที่เขากำหนดนะครับประมาณ สองร้อยนะประมาณสองร้อยฝั่งขวามือเนี่ยต้องมีประมาณสองร้อยหรือว่าหนึ่งร้อยก็ได้นะครับอันนี้มันยังไม่ครบนะเราต้องมีให้ครบก่อนถึงจะทำการแลกได้นะทุกคนอันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับพอเรามีเหรียญบิตคอยน์ขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ยให้เรากด transfer โอนย้ายนะครับจากยอดตรงนี้ไปอยู่ที่ยอดหน้าหลักนะโอเคผมทำการโอนไปแล้วนะครับนี่ครับยอดขึ้นเป็น สามหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสาม ซาโตชินะตามนี้เลยต่อมานะครับผมก็จะเป็นการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับโดยการใช้ลิงก์ตรงนี้ในการโปรโมทหรือว่าในการแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถเอาไปโปรโมทเอาไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นประวัติการถอนเงินนะครับตรง History ตรงนี้นะครับเป็นประวัติการถอนเงินหรือว่าประวัติอะไรต่างๆเราสามารถเข้ามาดูได้ตรงหน้านี้เลยเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินนะจำนวนนะครับ สามห หมื่นสองพัน กว่าซาโตชิ ผมจะเลือกถอนเป็นเหรียญ Dogecoin เพราะว่าเหรียญ Dogecoin เนี่ยไม่มีการหักค่าธรรมเนียมนะก็คือศูนย์นะครับ ถอนเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับผม หนึ่งห้าสามจุดสี่สี่ Dogecoin เป็นเงินเท่าไหร่ไปคำนวณใน Google ดูได้เลยอ่าผมก็จะทำการค้นหาในส่วนของ Google แบบนี้นะครับ แปลงค่า Dogecoin นะครับ แปลงค่า Doge นะ มันก็จะขึ้นราคาเหรียญปัจจุบันนะครับ สองจุดสามห้า ต่อ หนึ่ง เหรียญ Dogecoin เนาะ เราก็วางยอดเหรียญที่เราทำการถอนไปและเราได้รับนะครับ ยอดเงินบาทไทยที่ผมจะได้รับในการถอนครั้งนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าสาม บาทไทยนะครับผมตามยอดนี้เลย ถ้าราคามันขึ้นมันก็จะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าราคามันลดลงมันก็จะได้ลดลงตามราคาเหรียญปัจจุบันนะครับ อันนี้คือการถอนเงิน ตรงนี้นะครับผมได้ทำการเพิ่มลิงก์กระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดที่ผมจะได้รับตามยอดนี้เลยนะครับ กด confirm ได้เลย กด confirm อีกรอบหนึ่งนะ โอเคนะครับ ผมได้ทำการถอนเงินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คที่ประวัติการถอนเงินนิดนึง อันนี้คือประวัติการถอนเงินที่ผมได้ทำการถอนไป สามหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสาม ซาโตชิ ในส่วนของเหรียญ Dogecoin เหรียญที่ผมได้รับนะครับ หนึ่งห้าสามจุดสี่สี่ Dogecoin อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงิน ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการถอนไปในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเก้านะ ยี่สิบแปด เดือนเก้า ก็วันนี้ ยี่สิบสาม เดือนสิบ ก็เกือบจะครบ หนึ่ง เดือนในการถอนนะ นี่ครับผมเก็บมานะครับ ได้เท่านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมถอนไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า Dogecoin ถ้าคำนวณในราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยถอนสูงสุดที่ สี่ร้อย นะ สี่ร้อยยี่สิบเก้า Dogecoin นะครับกับ สามร้อย นะนี่ครับประมาณพันกว่าบาทที่ผมถอนไปนะครับนี่ครับถ้าเราเอาเหรียญ Dogecoin ที่ผมถอนไปในช่วงที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยรวมกันนะครับแล้วก็เอามาคำนวณเป็นราคาเงินบาทในปัจจุบันราคาตอนนี้เนี่ยน่าจะได้หลักพันนะครับหลายพันอยู่นะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยมันกำลังขึ้นนะครับเราก็สามารถขายได้ในราคาที่มันสูงกว่านี้ก็ได้นะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานการถอนเงินก็ลองไปสมัครทำดูได้ทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนในส่วนของ คอยเพย์ยู ดอท คอม ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ